ส่วนข่าวนี้จะพาคุณผู้ชมมาแสดงความยินดีกับพี่อ้อมประธรรมพรและพี่ต้าพศินล่าสุดเปิดตัวธุรกิจใหม่ค่ะ ชื่อว่านายเซพคลินิกที่ดูแลเรื่องผิวรูปร่างและงานหัตถการด้วยบรรยากาศเปิดตัวธุรกิจใหม่จะเป็นยังไง ไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
จริงๆเป็นคนที่ชื่นชอบอยู่แล้ว เป็นผู้หญิงก็ชื่นชอบความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งใจอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมองหาธุรกิจธุรกิจหนึ่งก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะเปิดคลินิกเสริมความงามค่ะ จริงๆอ้อมเพิ่งเปิดมาไม่นานเนาะ แต่ว่าผลตอบรับกระแสตอนนี้คือดีมาก ก็ในเพจก็จะมีคนทักเข้ามา มีคนนัดเข้ามาทำเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นเปิดก็ก็รู้สึกดีใจที่ก็จะมีแบบว่าเออแฟนๆละครด้วยที่จะอยากเข้ามาทำแล้วก็มีลูกค้าที่ที่อยากจะเข้ามาทำเนี่ยค่ะก็ก็กระแสก็ถือว่าสำหรับอ้อมก็พอใจนะคะสำหรับการเพิ่งเริ่มเปิดตอนนี้ก็ถือว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันมีเทรนด์เข้ามาใหม่ๆตลอดนะคะเราบอกเลยว่าเราจะตามทุกเทรนด์ใครชอบแบบไหนบอกเรามาได้คุณหมอไนเซพคลินิกปั้นได้ทุกทรงปั้นได้ทุกเทรนด์อยากให้หน้าออกเป็นสไตล์ไหนแต่ที่สำคัญของเราที่เราเน้นก็คือต้องเป็นธรรมชาติและปลอดภัยเพราะว่าคุณหมอของเราเป็นคุณหมอแท้ๆและก็เชื่อมั่นได้คุณหมอมีประสบการณ์มานานทุกท่านที่มาที่นี่ค่ะไนเซพคลินิกนะคะเปิดบริการที่สัมมากรเพลสรังสิตค่ะแล้วก็เปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงสองทุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องพันธาลีนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนรักทั้งสองคนเลยค่ะ ต้ากับอ้อมที่นายเซฟคลินิกนะคะ ก็มีความดีใจมากเลยนะคะ ที่เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จนะคะ ก็อยากจะให้มีนายเซฟคลินิกเนี่ยอีกหลาย ๆ สาขาเลย แล้ววันนี้ก็ตั้งใจมาใช้บริการด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้กิจการงานของอ้อมนะคะ รุ่งเรืองแล้วก็นายเซฟคลินิกนะคะ เป็นที่เอ่อโด่งดังแล้วก็มีแต่ลูกค้าล้นๆเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะอ้อมต้า